เรียนเพราะรู้ตื่นเพราะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หลวงก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโหมด B นะคะ โหมด B นะคือลมหายใจ เราจะใช้ลมหายใจเราเป็นเครื่องมือนะในการที่เราจะเรียนรู้เรื่องจิต ความรู้สึกปรากฏขึ้นที่ตรงไหน นั่นแหละค่ะ จิตปรากฏขึ้นที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้น B1 จะสร้างให้เรานั้นสัมผัสจิตได้ดีขึ้น B1 ลักษณะคืออย่างไร คือลมหายใจที่เราบังคับกายหายใจนะ แต่เรายังต้องอาศัยสิ่งภายนอกก็คืออากาศข้างนอกนั่นเอง เพื่อเอามาหล่อเลี้ยงเนาะ คือออกซิเจนให้ร่างกายของเรานี้ยังเป็นปกติ ก็คือยังมีชีวิต มีหายใจ มีลมหายใจอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้น B1 เป็นจุดชี้วัดว่าจิตนั้นปรากฏอยู่ตรงนั้น นั่นคือความรู้สึกที่ปรากฏขึ้น ลองดูนะคะ ให้มันมีเสียงด้วยนะคะ แสดงว่าจิตของเราเริ่ม ความรู้สึกเกิดขึ้นปุ๊บ จิตเราจะมาตั้งมั่นอยู่ตรงนี้ และจุดนี้ล่ะค่ะ คือจุดชี้ว่า จิตเรานั้นตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ลองดูนะคะว่าจิตของเรานั้น จะอยู่ตรงนี้ได้นานแค่ไหน แล้วเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึก และมีอะไรที่ตามมาอีก จากการที่เราพาจิตกลับบ้านมาตั้งมั่นอยู่ที่โพรงจมูกที่เดียวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า B1 หรือลมหายใจในลักษณะ B1 สั้นและแรง ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ได้นานๆ และคุณจะสัมผัสวินาทีนั้น ความสงบสุขในใจปรากฏขึ้นทันทีค่ะ ลองดูนะคะ ลองอยู่กับ B1 20 นาที แล้วเตรียมตัวหาสมุดบันทึกนะคะ จด short note ของคุณไว้ว่า ระหว่างที่อยู่ตรงนี้ คุณบอกว่าจิตของคุณอยู่ตรงนี้อยู่จริงหรือเปล่า ความรู้สึกยังอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่า หรือไปอยู่ที่อื่น อันนี้เป็นการที่เราฝึกเจริญสตินะคะ เพื่อให้จิตนั้นตั้งมั่นอยู่กับฐานนะคะ เรียกว่าจุดชี้วัดว่าจิตนั้นอยู่ปัจจุบัน สั้นและแรง ลองดูนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ